ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตาย
นับถือกัปตันการบินไทยนำเครื่องขึ้นอย่างรวดเร็วบนรันเวย์อันสั้น พาคนไทยกลับบ้านอย่างปลอดภัย โดยผู้โดยสารบนเที่ยวบินเล่าว่านาทีระทึกครั้งนี้เต็มไปด้วยความกดดัน เพราะถูกจำกัดเวลาก่อนน่านฟ้าปิด แต่กัปตันควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ ใช้ทักษะพาเครื่องทะยานขึ้น จนทุกคนต่างยกนิ้วให้ และเล่าว่าบรรยากาศรอบสนามบินเหมือนในหนังมีควันไฟจากการประท้วงและจุดไฟรอบสนามบินเต็มไปหมด
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ
แม้จะถึงไทยแล้วก็ยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ทุกคนบอกว่าทุกไฟที่บินกับสายการบินแห่งชาติทำให้มั่นใจได้เสมอว่าจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ให้มือคู่นี้ดูแลเธอด้วยรักและ
ซึ่งสนามบินตรีภูมันในเนปาลถือเป็นหนึ่งในสนามบินที่ยากที่สุดในโลกเพราะล้อมรอบด้วยภูเขาสูงและพื้นที่จำกัด แต่กัปตันไทยของเราก็เอาอยู่แบบมืออาชีพ ชาวโซเชียลไม่พลาดแห่ชื่นชม บอกเชื่อแล้วว่าการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า มีโมเมนต์อบอุ่นที่นำคนไทยในต่างแดนกลับบ้านเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง อย่างเหตุการณ์รับแรงงานไทยจากอิสราเอล ที่พนักงานต้อนรับกล่าวต้อนรับสวัสดีค่ะ กลับบ้านกันนะคะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านทันทีที่ก้าวขึ้นเครื่อง
ไม่ได้เลย
หลายคนโยงเหตุการณ์นี้ไปถึงอดีตผู้นำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มองเห็นความสำคัญของสายการบินและมีบทบาทในการตัดสินใจฟื้นฟูการบินไทยให้เป็นไปตามแผนของรัฐบาล จนประสบความสำเร็จและกลับสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้อีกครั้ง
การบินไทยจำกัดมหาชนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ทำการซื้อขายอย่างเป็นทางการแล้วครับ
แต่ก็มีคอมเมนต์แตกเป็นสองฝั่ง บางก็เห็นว่าการช่วยเหลือคนไทยถือว่าชาญฉลาด บางก็ยังยกเรื่องอดีตความเห็นต่างของธนาธรที่พูดว่าไม่ควรอุ้มการบินไทย ที่แน่ๆการบินไทยเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่ในการดูแลผู้โดยสารโดยเฉพาะคนไทย อย่างตอนที่กัปตันส่งแรงเชียร์ให้เด็กๆวงโยธวาทิตไทยไปแข่งนานาชาติที่จีน
ส่งแรงใจและแรงเชียร์ให้กับเยาวชนกลุ่มนี้ และขอให้นักเรียนวงเมทุลิกาประสบความสำเร็จในการแข่งขันและสร้างชื่อให้กับประเทศไทยอย่างภาค
งานนี้เด็กไทยคว้าแชมป์กลับมาได้สำเร็จทำให้ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆ เรียกได้ว่าสร้างความภูมิใจแทนคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ แม้สถานการณ์ในเนปาลตอนนี้ยังตึงเครียด แต่เชื่อว่าคนไทยที่ติดอยู่ที่นั่นจะปลอดภัยและได้กลับบ้านอย่างอบอุ่นเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัว
ทุกคนหวังว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ และถึงจะยังไม่ทราบชื่อว่ากัปตันท่านไหนเป็นฮีโร่ในครั้งนี้ แต่ชาวโซเชียลก็พร้อมกันส่งแรงใจและขอบคุณที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แถมยังภูมิใจสุดๆ เพราะต่างชาติก็อวยความสามารถกันเพียบว่าคว้าหัวใจทั้งคนไทยและ